เพื่อนๆครับ อันนี้คือปลาที่ศักดิ์เทพาจะพาเพื่อนๆปล่อยปลาในวันนี้พร้อมกับหมู่คณะนะฮะ นะฮะ นี่คือการปล่อยปลา ลงสู่แม่น้ำเจ้าพระยาที่วัดปทุมทองเขต อภัยทานสัตว์นะครับ เพื่อนๆครับ นะฮะ
ปล่อยรางนี่มาปล่อยรางนี่เพื่อ โอ้เป็นเจ้าภาพบาปใหญ่ปล่อยเนี่ยน่ะ
บรรยากาศดีมากครับเพื่อนๆ ลมเย็นเย็นสดชื่นนะบรรยากาศยามเช้า ริมแม่น้ำเจ้าพระยาที่วัดปทุมทองจังหวัดปทุมธานี ศักดิ์เทพานำเพื่อนๆมาเอาบุญปล่อยปลานะฮะและริมไปปล่อยโคกระบือด้วยนะฮะสี่ตัว ครับ ศักดิ์เทพาจะนำปลาเพื่อนๆมาปล่อยปลาในถังนี้กันนะครับ ครับ ครับ
นั่นน่ะไปดูตา
อ่ะ
ลองตกกันนะ
ครับ อ่ะปล่อยปลาพร้อมกันนะครับ เพื่อนๆได้บุญด้วยกันนะครับอ่าไปแล้ว <laughs> อันนี้คือโคกระบือนะฮะสี่ตัวซึ่งเป็นโคท้องทั้งสี่ตัวนะครับ เพื่อนๆครับ วันนี้ผมนำพาเพื่อนๆมาเอาบุญปล่อยปลา แล้วก็ปล่อยโคกระบือท้องทั้งสี่ตัวนะฮะเพื่อนๆครับ ได้บุญด้วยกันทุกๆคนทั่วไทยทั่วโลกนะครับ เพื่อนๆครับ ครับ อันนี้คือโคกระบือทั้งสี่ตัวที่ทำพิธีปล่อยในวันนี้นะครับ ครับก่อนจากกันวันนี้ศักดิ์เทพาขอขอเอาบุญปล่อยปลาปล่อยโคกระบือ นะมาฝากเพื่อนๆทั่วไทยทั่วโลกให้ได้บุญด้วยกันเท่ากันทุกๆบุญทุกๆคนนะครับเพื่อนๆครับ ศักดิ์เทพาก็ขอฝากซิงเกิลเพลงอยากมีใครมาละลายความโสดด้วยติดตามผลงานทาง YouTube นะครับเพื่อนๆครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ Subscribe เป็นกำลังใจให้กับศักดิ์เทพาด้วยนะครับเพื่อนๆครับ ครับนี่คือบรรยากาศที่วัด ปทุมทองนะครับเพื่อนๆครับ ติดกับวัดก็มีชุมชนด้วยนะครับ ครับโบสถ์สวยงามมากครับเพื่อนๆครับที่วัดปทุมทอง
ค่ะ
น้องนก <laughs> ผู้นำรถ
ชิมนี่นี่นี่เกาะอันนี้แกงในกล่องถ่ายรูปแกะเลยชิม
ผู้นำบุญครับ
อร่อยค่ะฉันรับรองได้เลย
ขายบัวจ้าสิบบาทจ้าสิบบาทสิบบาทนะคะ
หกสิบบาท
นี่คือบรรยากาศชุมชนรอบวัดนะครับเพื่อนๆครับ